สวัสดีค่ะ SP Family พรพรค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีวิธีทำ ผัดมะระ หรือว่าฟักแม้วหมูสับใส่ไข่มาฝากค่ะ ฟักแม้วหนึ่งลูกค่ะ ก็มาเตรียมฟักแม้วกันก่อนนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ นี่ผ่าครึ่งเสร็จแล้วก็ เอาเม็ดออกค่ะ ตรงนี้ เม็ดออกเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ เสร็จแล้วมีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็หมูบดหรือว่าหมูสับก็ได้ค่ะ กระเทียม เครื่องปรุงตามนี้ค่ะ ก็น้ำมันใส่กระทะค่ะ ก็กระเทียมลงไป ก็ให้กระเทียม พอเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็เอาหมูบดลงไปค่ะ แล้วก็ผัด นี่กระทะก็คอยจะเลื่อนอยู่เรื่อยเลย ก็ผัด หมูสับให้พอ
ค่ะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่ลงไปเลย ทุกอย่างแล้วรวมกันไว้
แล้วก็ผัดคลุกเคล้าผสมกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็เอา ฟักแม้วลงไปเลย แล้วก็ คลุกเคล้าอีกรอบนึง หมูสับกับฟักแม้ว เสร็จแล้วก็ ปิดฝาไว้ค่ะ เพื่อให้ฟักสุกเร็วขึ้น ผักเริ่มใสแล้วก็ แล้วก็เอาไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ไม่คนค่ะ แค่ ตะล่อมตลบให้หมูบดกับฟักแม้ว ปิด เอาไว้นะคะ รอไข่เซ็ตตัวค่ะ รอไข่ สุก นี่พอเขาเริ่มสุกแล้วก็ จัดการพลิกกลับแล้วก็คนได้ค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ มะระแมวหรือว่าฟักแม้ว ผัดหมูสับใส่ไข่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานใส่ชามพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ